สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเบิ่งงัวงามนะครับผมเบิ่งงัวดีราคาประหยัดครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้อ่าบ่ท่าน อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้ก็ถือว่าฮ้อยไวกิ้งเพิ่นได้ของดีนะครับโดนๆพ่อเทียครับพี่น้อง แม่สาวหัวโล้นนะอยู่ในคลิปนะครับผมหรือไผมักแบบแม่ทองราคาประหยัดมักงัวเท่าครับพี่น้องอยู่ด้านพุ่นนะครับผมงัวเท่าทองงัวแดงทองก็มีครับพี่น้องมื้อนี้มีทั้งเบิด
แม่นครับ
หาทองนะครับเนาะ
หาท่องครับ
เอานะครับเดี๋ยวทักทายกับฮ้อยไวเพิ่นจังไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอานะครับบรรยากาศดีๆนะครับกลางทุ่งกลางทาร่มเย็นสบายครับพี่น้องพามาเบิ่งงัวงาม
แม่นครับ กลับมาเยี่ยมอีกแล้ว
สำหรับเอฟซีอยู่พูดอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดมื้อนี้ก็ได้เบิ่งบรรยากาศอ่าคอกงัวอีสานบ้านเฮาบ้านๆไผกำลังหางัวไปเลี้ยง อี พี นี้บ่ผิดหวังเด้อครับพี่น้องนะครับต้นคลิปเดี๋ยวว่าพาเบิ่งเด็ดๆนะครับเอาก่อนไปรับชมฮ้อยไวกิ้งนะครับคือเก่าครับพี่น้องฝากช่องทางติดต่อไว้ให้
ครับผม
เอฟ ซี จังหน่อยนะครับผม
สีที่ที่ฟ้าครับผม บ้านน้ำมนต์ตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
เอานะครับ add ไลน์เบอร์ครับ
add ไลน์เบอร์นี้เลยครับ
ครับผมเอา เอฟ ซี ทางเมืองนอกนะครับผมอ่าติดต่อ Facebook ซื้อว่าได้ก็ครับผม
ฮ้อยไวกิ้งวัวงามเมืองน้ำดำครับผม
เอานะครับเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ อี พี ที่แล้วไปบอท่านนะครับผมเอามาชม
<laughs>
อี พี นี้บ่ผิดหวังคือกันครับพี่น้อง
ครับผม
เอามาเบิ่งแม่สาวแม่แรกนะครับผมตัวนี้
แม่นครับ
อ่าลูกสาวพอไหนครับผม
ลูกเท้าเคฟหกแปดครับผม
อ่าลูกสาว เค หกแปด ครับพี่น้องนะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรครับผม
แม่นครับผม ร้อยห้าสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพี่น้องเบิ้งเฟรมเบิ้งโครงสร้างนะครับเป็นแม่สาวนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมสาวท้องแรกครับผม
สาว ท้องแรกนะครับท้องในจักเดือนแล้วครับผม
ครับผม ท้องได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับก็พอได้อยู่ครับ
ท้องครับทศพลครับ
อ่าทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก นะครับพี่น้องนะครับทศพล
แม่นครับผม
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอานะครับทศพล วาย แซด หนึ่งหก สายพันธุกรรมวินเชสเตอร์แมกนัม นะครับเก้าเก้าทับสามครับพี่น้องนี่ครับเจ้าทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก อ่าหลอดสีอ่าสมๆนี่นะพี่น้องนะครับใบหลอดครบตรวจทองอันดาเศร้าเรียบร้อย
แม่นครับ
นะครับแม่เป็นสายอเมริกาสองสี่สามนะครับนี่ครับ สายสโมกครับพี่น้อง เอานะครับผมประกันให้จักเดือนก่อนครับ
สี่เดือนครับผม
สี่เดือนตรวจทองอันดาเศร้าเรียบร้อยนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
สวยๆงามๆเลยครับพี่น้องแม่สาวผู้ใดสนใจกำลังหางัวไปเลี้ยงอยากได้งัวแม่สาวไปเลี้ยงนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องอีพีนี้
ครับผม
เอานะครับมาฟังราคาแม่หัวโหลดก่อนนะครับแม่แรกเปิดไว้หลายไปเลยครับผม
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องฟังบ่ผิดนะพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
หกหมื่นกับอีกเก้าพันบาทประกันทอง
ครับผม
นะครับทองทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก สี่เดือน
ครับผม
ตัวเขาเองเป็นลูกสาวของเคหกแปดพี่น้องเบิ้งนะครับรับตามุยมุยแม่นี่เชื่องดีนะครับเนาะ
เคหกแปดครับ แม่นครับเสียงครับ
เอาเชื่องดีผมมานะครับผมผมเห็นเพิ่นปล่อยกินหญ้าอยู่น้ำทงนี่นะพี่น้องบ่ได้ผูกบ่ได้ลามเลยนะครับเชื่องนะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับปลายนะครับสะดือนะครับปลายชีดสีดำนะครับเส้นหลังแลนสีดำเปี้ยเลยพี่น้องนะครับเบิ้งเส้นหลังแลน
ครับผม
ดำงามเลยครับพี่น้องนะครับไทย ดี
เชียงความครับ
นะครับตำนี้ผมมีจะมองนะครับเนาะ
ครับผมผมมีตำหนิครับ
อ่าตำนี้ผมมีจะมองเด้อครับพี่น้องหกหมื่นกับอีก
เก้าพันบาทครับ
เก้าพัน บาทต่อรองใดครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับไผเบิ้งแล้วมักแม่นี่ฝ้าวกดโทรศัพท์ครับพี่น้องฝ้าวนะครับทักทายนะครับผู้อยู่ไกลใครอยากมาเบิ้งอ่านะครับโอนจองมาก่อนก็ได้ครับพี่น้องขันสิเอาของเพิ่นอีหลี
แม่นครับ
นะครับแต่ขันไผเบิ้งคลิปแล้วน้ำบาวาที่แล้วว่าโอ้ยมักแล้วแม่นี่ที่สำคัญทองพร้อมฝ้าวโทรเลยพี่น้องราคานี่นะครับยังในตลาดเกือบขาดบ่พอได้อพี่น้องราคาหกหมื่นกับอีก
เก้าพันบาทครับ
เก้าพัน บาทได้ลูกเคฟหกแปดแม่สาวสูงหนึ่งร้อย
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าทองสี่เดือนกับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้อง นะครับผมว่าตะกี้แสนสองแสนสามแสนสี่มีแน่นอน
แม่นครับ
นะครับผมอันนี้คือราคาที่ ในยุคงัววิ่งวิ่งนะครับและยุคนี้ก็ถือว่าผู้กำลังอยากจะเลี้ยงอยากเก็บเขากับว่าผิดหวังครับพี่น้องนะครับเอาโทรหาหอยไวกิ้งเลยครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปสำหรับ เอฟ ซี อ่าอยากเบิ้งแบบเอาขอราคาดับลงมาอีกนะครับจะขอเป็นแม่ทองนะครับอยากได้หลายโตนะครับเดี๋ยวเบิ้งกันนะครับมื้อนี้มีสี่โตให้เบิ้งเต็มๆเลยนะครับสำหรับผู้มักงัวเขานะครับมักหัวโล้นกับแม่แรกนะครับเอามาเบิ้งให้แม่ต้นคลิปเลยครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันครับผมอ่าครับผมมาเบิ้งตัวที่สองครับพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
อ่าตัวนี้เป็นแดงโบดป่ะครับ
แดงโบดครับ
แดงโบดครับพี่น้องนะครับไผมักสไตล์บ้านเฮากันตะกี้ก็ว่าออกทรงไทยใหญ่เนาะนะครับออกทรงไทยใหญ่นี่ครับ
ครับผม แม่นครับ
พี่น้องเห็นใบหูป่ะครับหูสั่นนะครับผม เส้นหลังตรงเลี่ยมโตดี
ครับผม
ที่สำคัญประกันทองนะครับผม
ท่องครับ
คอกนี่เพิ่นนะครับแต่ละตัวหามาต้องเอางัวทองมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานี่ล่ะพี่น้อง นะครับตัวนี้เอาเดี๋ยวเบิ้งหน้าเขาเพิ่นจักหน่อยครับหน้าดีติดโบด นะครับตัวนี้เบิ้งเลี่ยมตัวดีนะครับ เอาลูกที่ใดค่าทองครับแม่นี่
ลูกที่สองครับผม
อ่าลูกสองค่าทองเด้อครับพี่น้องลูกตัวที่สองอยู่ในท้องเพิ่น
แม่นครับ
นะครับสถานะตอนนี้ท้องกับอ่าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด นะครับผมของอ่าวิไลฟาร์มครับพี่น้องนะครับช็อกโกแลต
ครับผม
ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด ของวิไลฟาร์ม เอาประกันทองให้จักเดือนก็ครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ ร้อยห้าสองห้าสามครับ
อ่าร้อยห้าสิบสองถึงร้อยห้าสิบสามนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาตัวนี้พี่น้องเบื้องว่าอ่านะครับอาจจะพี่น้องว่าโอ้มันหอดบอนะครับแต่งัวตัวนี้มันเป็นงัวลึกครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับงัวล่ำโตลึกพี่น้องเบื้องช่วงเส้นหลังลงมาหาอ่าชีดหาสะดือครับพี่น้องมีความลึกความหนานะครับเบื้องถ่ายใหญ่นะครับเป็นงัวโบดแดงโบดด้วยครับพี่น้องกระดูกกระเดี่ยว
แม่นครับ
ถ่ายดีนะครับผมหนังดีนะครับตัวนี้หนังหนาซายใหญ่นะครับสวยๆเลยให้เบื้องรอบๆตัว ประกันท้องสี่เดือนช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด ราคาเปิดไว้หลายไปเลยครับผม
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้อง
แม่นครับ
ผู้กำลังจะได้หลายโตนะครับเบิ้งตัวนี้ไปก้อนครับพี่น้องสี่หมื่นหาราคาห้องมาต่อรองเอา
แม่นครับ
นะครับตัวนี้เพิ่นรับประกันท้องให้ ช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด ผลงานนิ่งครับพี่น้องช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด ได้สีแน่นอนครับพี่น้องเบิ้งครับช็อกโกแลต
แม่นครับ
ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด นะครับ ให้ลูกนะครับผมตามเบิ้งมาหลายตัวแล้วนะครับ ใส่งัวแดงงัวโบดนะครับงัวเท่า
ดี
นะครับออกแดงแน่นอนครับพี่น้อง ช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด ก็ถือว่าเป็นผลงานพอพันธุ์สายเนื้อนะครับผมได้สีพร้อมนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับพี่น้อง ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด นะครับตามที่ผลงาน สี่หมื่น กับอีก
ห้าพันบาทครับ
ห้าพัน บาททองสองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกส่วนสูง
ครับผม แม่นครับ ร้อยห้าสิบสองครับ
ลูกที่สองค่าทองตัวนี้หูสั่นบ่ตีกระทบด้วยครับพี่น้องไผบ่มักแบบตีกระทบกะเอาแม่นี่ไปพิจารณาไว้ครับพี่น้องเอาไปจักสองตัวไปอยู่คู่กันเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปนะครับหาได้จับคู่กันไปครับพี่น้องเบิ้งคลิปแล้วก็โทรหาได้เลยเอาครับผมมาเบิ้งตัวที่สามครับพี่น้องนะครับแม่นี่ใส่ใหญ่เลยนะครับผมทุกอีพีต้องมีงัวใหญ่มาให้ชมครับพี่น้องครับสำหรับคอกหอยไวกิ้งนะครับผมแม่นี่
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
สูงใหญ่นะครับฟังส่วนสูงก่อนครับสูงร้อยเท่าไรครับผม
ร้อยหกสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าด้วยครับพี่น้องสูงร้อยหกสิบห้า
ครับผม
นะครับร้อยหกสิบบวกไปถึงร้อยหกสิบห้า
ครับผม
ประกันทองนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ทองเรียบร้อยลูกที่ใดค่าทองครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกสองค่าทองนะครับกับกาเลเคหกแปดนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม
กาเลเคหกแปดประกันทองที่เดือนครับ
หกเดือนครับผม
หกเดือนครับพี่น้องใบหลอดครบนี่ครับหลอดสีเขียวๆนะครับผม กาเลต เค เอฟ หกแปด ของวิไลฟาร์มนะครับผม สายง่วใหญ่ง่วยักษ์ครับพี่น้องใหญ่เจอใหญ่นะครับแม่นี่ เอาหกเดือนนะพี่น้องในท้องนะครับผมนอกตั้งหลังตรงๆครับไทยใหญ่นะครับลึกนะครับอกใหญ่ไหล่กว้างนะครับเล็บดีตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
อ่านะครับตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องแม่นี่ลูกที่จะได้ค่าทองครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกสองค่าทองสไตล์กระทบครับพี่น้อง
ครับผม
ไผมักงัวใหญ่นะครับอีพี่นี่มีมาให้ชมนะครับมีหนึ่งโตครับใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยร้อยหกสิบบวก เอาผู้มักงัวใหญ่บ่ผิดหวังพี่น้องอีพี่นี่โดนใจแน่นอน นะครับไผชอบพันธุกรรมเคหกแปดนะครับเจอกับแม่ใหญ่ๆจังสี่ผมบอกได้ว่าลูกออกมานี่ นะครับ นี่ครับใหญ่แน่นอนครับพี่น้องนะครับไปหาแม่บักเฟรมใหญ่เอาฟังราคานะครับใหญ่ๆแบบนี้เปิดไปไลฟ์ไปเลยครับผม
เจ็ดหมื่นสองพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นสองนะครับเจ็ดหมื่นกับอีก
ครับผม
สองพัน บาทประกันท้องหกเดือน
แม่นครับ
กับกาเลต เค เอฟ หกแปด ตำหนิมีบางไหนวะครับผม
บ่มีตำหนิครับผม
อ่าตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่เลยพี่น้องผมให้เบิ้งช่วงไหลเป็นงัวที่ช่วงไหลใหญ่กว้างนะครับนอกตั้งนะครับนอกแง่เป็นงัวผูครับพี่น้อง
แม่นครับ
กระดูกกระเดี่ยวนี่ถือว่าเป็นงัวใหญ่งัวยักษ์นะครับเฟรมนี่ก็ถือว่า
ครับผม
หายากครับพี่น้องแล้วที่สำคัญเพิ่นผสมติดทองให้เรียบร้อยกับพอพันธุ์โตเด่นโตดังของวิไลฟาร์มเลยครับพี่น้อง เจ้ากาเลเคหกแปดงัวนอกน้ำเขานะครับผมก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ทรงลูกในบ้านเฮาตอนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องเม็ดสีในเรื่องของ ลำโตนะครับผมเลี่ยมโตดีนะครับพ่อกับแม่บอกใส่ใหญ่ขนาดนี้ผู้กำลังอยากจะได้งัวไปเลี้ยงตัดสินใจได้ครับพี่น้องเอาราคาอีกรอบหนึงนะครับ
เจ็ดหมื่นสองพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นกับอีก สองพัน บาทได้พี่น้องไผมักงัวใหญ่ราคานี่ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกันครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับผมมีอีกสองตัวอ่าดังพิจารณาเบิ้งอยากจับใส่คู่ใดก็ลองพิจารณาไว้ผ่านไปแล้วสามตัวครับพี่น้องครับผมมาเบิ้งตัวที่สี่นะครับผมอ่าตัวที่สี่
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นงวดทองนะครับผมสูงใหญ่ร้อยห้าสิบบวกไปห้าร้อยห้าสิบห้าเนาะ
แม่นครับ
เอาสูงใหญ่เป็นเครื่องอมดำแดงด้วยครับพี่น้องเป็นเงื้องเอ่อเป็นงัวเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องหัวหางยาวลามลึกดี
แม่นครับ
คอขาหลังดี นะครับเป็นเฟรมถือว่าเป็นงัวเฟรมลึกเลยนะครับท้องจะเดือนก่อนครับผม
ท้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนแล้วพี่น้องแม่นี่นะครับท้องหกเดือน
แม่นครับ
เอานะครับอีก อ่าสามเดือนคลอดครับพี่น้องปกติงัวคลอดก็เก้าเดือนนะครับผมเอาตัวนี้ท้องกับพอได้ก็ครับ
แม่นครับ เคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับได้หกเดือนนะครับพี่น้องใบหลอดครบนะครับผมเจ้ากาเลตเคฟหกแปดครับพี่น้องเอานี่ใบนะครับหลอดครบนะครับ
แม่นครับ
วันเดือนปีเกิดนะครับผสมนะครับวันเดือนปีผสมนะครับพี่น้อง เอากาเลเคฟหกแปดของวิไลฟาร์มใบหลอดครบนะครับตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่ก็ครับผม
ลูกที่สองด้วยกันครับ
ลูกสองค่าทองครับพี่น้องเอาตัวนี้เป็นออกหูสั่นครับพี่น้องเป็นหูสั่น
แม่นครับ
อ่าเฟรมบรามันนะครับหนาๆลึกๆเลยเป็นเครื่องอมดำแดงสูงร้อยห้าสิบบวกไปหาร้อยห้าสิบห้าด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับร้อยห้าสิบห้าฮอดอยู่ครับ
นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวถามราคาจังน้อยนะครับเปิดไปเท่าไหร่ก่อนครับผม
เปิดไว้ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นกับอีก
สองพันบาทครับ
สองพันบาทครับพี่น้องกับงัวทอง
ครับผม
นะครับผมคลอดออกมานะครับผมก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับลูกเต้าเพิ่นเป็นกำไร
แม่นครับ
นะครับเพราะอันนี้คือราคาแม่แล้วครับพี่น้องห้าสิบสองประกันทอง
แม่นครับ
นะครับทองนาก็ราคาเก่านะครับลูกก็เป็นกำไร นะครับอ่าผู้สนใจก็ทักทายมาได้เมื่อนี้ก็มาเบิ่งงัวทองก็คุดคุ้มครับผู้เอาไปจากสองแม่พอดีพี่น้องซื้อสองได้สี่ก็ยังดีนะครับเอาไปสร้างคอกตั้งคอกไม่ราคานะครับถือเงินไต่แสนมาอาจจะได้งัวสองตัว
แม่นครับ
นะครับผมขันเกินแสนนิดๆก็อาจจะได้สามพุ่นละพี่น้องนะครับสนใจก็ทักทายหอยไว้กิ่งมาได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปขึ้นให้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวสุดท้ายไผ่หมักแบบเท่าโบดนะครับวันนี้มีมาหนึ่งตัวมาให้ชมเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวสุดท้ายกันเอาครับผมมาเบิ่งตัวสุดท้ายครับสำหรับผู้มัก
แม่นครับ
เท่าโบดนะครับรับรองแม่นี่ก็ถือว่าราคาโดนใจแน่นอนครับพี่น้อง นะครับไผ่อยากเลี้ยงงวดเท่านะครับติดโบดเข้มๆนะครับผม ถ่ายเนื้อเต็มๆนะครับตัวนี้ เบิ่งครับให้เบิ่งถ่ายนะครับตัวนี้ท้องในเดือนก็ครับ
ท้องหกเดือนครับ
หกเดือนนะครับเป็นท้องที่เท่าไหร่ครับผม
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับส่วนสูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับร้อยห้าสิบบวกโอ้ยาวครับพี่น้องเบิ่งช่วงลำโตยาวนะครับหูสันเป็นลูกผสมบรามันนะครับพี่น้องหูสันเป็นลูกผสมบรามัน นะครับไอ้เบื้องหนาเขาเพิ่นจักน้อยนะครับผมเอา สวยๆเลยนะครับหน้าขาคอขากำไลขาดำครับพี่น้อง เอาทองหกเดือน
แม่นครับ
กับเจ้าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าด้วยครับพี่น้องของกามปูฟาร์มพันธุกรรมสโมกิงกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับพอพันธุ์ตัวนี้ผมว่าส่วนสูงมีร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับใส่กับแม่ร้อยห้าสิบติดโบสนะครับแดงดีหนาลึกแน่นอนครับพี่น้องลูกเต่าเพิ่น นี่ครับเบิ้งเลี่ยมโตของแม่เขา ตัวนี้ลูกสองค่าทองเนาะ
แม่นครับ
ลูกที่สองค่าทอง นะครับ ตัวนี้ เอาให้เบิ้งรอบๆตัวก้อนครับพี่น้องขอขาเล็บดี ราคาหลักใดครับผม
หลักสี่ครับ
เปิดไว้ที่
สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องเอากับแม่ด้านหลังครับพี่น้องนะครับสี่สิบเก้าแม่ด้านหลังเท่าไหร่ก็ครับ
แม่นครับ ครับผม สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าครับพี่น้องเอาตัวนี้เชี่ยวไปคู่กันเด้อพี่น้องถือเงินไต่แสนมาได้งัวสองโตครับพี่น้อง
แม่นครับ
ได้งัวสองโตทองหกเดือนทั้งคู่เนาะ
ทองตัวนั้นทองสี่เดือน
เอาตัวนั้นทองสี่นะครับตัวนี้ทองหกครับพี่น้องซื้อสองได้สี่อันนี้ผมลองจับคู่ให้เบิ้งนะครับผมเอาไปอยู่คู่กันอย่าเอาไปตัวเดียวครับพี่น้องมันเหงานะครับผมผู้เอาไปเลี้ยงก็น่าสงสารนะครับผมเพื่อนบ่มีมู
สี่ห้าเดือนครับ
นะครับก็บืนงบจักหน่อยนะแต่ก็ประมาณถึงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับสนใจกับมาชมตัวจริงได้บ้านใดก็ครับผม
บ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
เอานะครับช่องทางติดต่อ add ไลน์มาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่าเฟซบุ๊กกับอ่า
หอยไวกิ้งครับงงามเมืองดำๆครับผม
หอยไว้กิ่งง่วงงามเมืองดำๆครับพี่น้องมักแม่โบสนะครับตัวนี้สี่สิบเก้าอ่าตัวนั้นสี่สิบสี่สิบห้านะครับผมหรือมักอ่าตัวบักจับคู่ใส่กับตัว
แม่นครับ สี่สิบห้าครับ
<coughs> นี่ก็ได้ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองครับพี่น้องนะครับผมโอ้แต่ละตัวเด็ดๆครับพี่น้องให้เบิ้งเฟรมอ่าไล่ๆเรียกกันช่องทางติดต่อใต้คลิปเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
มาชมตัวจริงกับบ้านน้ำมนต์ตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับผมหรือมักแม่ท้องใส่ใหญ่นี่ครับร้อยหกสิบบวกครับพี่น้องแม่นี่ ท้องหกเดือนคือกันนะครับกับ กาเลตเคหกแปดนะครับผมตรงแม่นี่นะครับไผมักลูกสาวของ
เคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับผมท้องกับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกกับแม่นี่นะครับเปิดไว้หกสิบเท่าไหร่ครับ
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้านะครับก็สนใจก็ทักทายหอยไว้กิ่งมาได้ครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มผู้ว่าท่านก็ฝ่าวโทษคือครับพี่น้องฝ่าวโทษอีพี่นี่นะครับผมก็อาจจะได้ของดีไปเลี้ยงบริการรถส่งหอดนาคอกนาฟาร์มนะครับ
แม่นครับ
ภาคอีสานส่งให้ฟรีครับพี่น้องไม่ต้องกังวลต่างภาคก็ส่งคือเก่านะครับจังคุยรายละเอียดกันขนส่งกันได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาสำหรับอีพีนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับของดีง่วงงามช่องลูกข้าวเหนียวเซวิสานเฮาพามาเบิงนะครับทุก อี พี ก็เต็มที่กับพี่กับน้องเฮานะครับผู้เบิ้งคลิปแล้วถือใจกะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เอฟ ซีทางเอฟ
ครับผม
ซี หอยไวกิ้งนะครับ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเซวิสานเฮาสำหรับ อี พี จากลาไปที่นี่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ